หญิงลีผ่านอาการป่วยหนักเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ กลับมาสวยหุ่นเป๊ะอีกครั้ง หญิงลันลา หญิงลี ศรีจุมพล ที่ได้ห่างหายจากวงการเพลงลูกทุ่งไปพักใหญ่ เธอได้เจอมรสุมชีวิตที่หนักมากเมื่อปีที่แล้ว เหมือนได้ตายแล้วเกิดใหม่ ล่าสุด นักร้องสาวลูกทุ่งหญิงลี ศรีจุมพล ได้ออกมาเล่าประสบการณ์ชีวิตจากอาการป่วยหนักช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาของเธอ และเรื่องราวความรักที่บอกว่าตอนนี้โสดให้ฟังในรายการคุยแซ่บโชว์ โดยพิธีกรถามว่าขอเล่าย้อนถึงอาการป่วย เพราะบางคนอาจจะยังไม่ทราบ หญิงลีได้เล่าว่าอาจจะด้วยเหตุการณ์ที่ใช้ชีวิตซ้ำเดิม พักผ่อนน้อย ใช้ยาเกี่ยวกับการรักษาเสียงเยอะ กลุ่มสเตียรอยด์ แล้วก็เริ่มตัวบวม ขาเล็กลีบ ที่หญิงบวมแล้วออกสื่อออกทีวี หญิงก็เข้าตรวจรักษา โรงพยาบาลแรกตรวจพบไทรอยด์ หญิงก็ดีใจไม่ได้เป็นโรคร้ายแรง แล้วคิดว่าต้องรักษาได้ แล้วเข้ารักษาอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งโรงพยาบาล ซึ่งตอนนั้นหนักหัวใจแทบวาย สงกรานต์ปีนั้นหญิงหัวใจเต้น หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งต่อนาที หญิงต้องควบคุมให้ดี ต้องอยู่กับสติ หญิงต้องไม่ตายเพราะสิ่งนี้ คือเรามาถึงจุดนี้ ความฝันที่เราฟันฝ่ามาได้ขนาดนี้ เราจะมาตายแบบนี้มันง่ายไป ค่อยๆดึงใจตัวเองกลับมารักษาตัวเองค่ะ ถามว่าแล้วจนมีทุกวันนี้ได้ด้วยน้ำหนักอันเพียวบางที่ สี่สิบห้า กิโลกรัม หญิงลีได้เล่าต่ออีกว่าก็ขอเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้ป่วย อย่าเพิ่งท้อแท้ แล้วก็พยายามที่อยากจะวิตกกังวลเกินไป แล้วก็ปรึกษารักษาตัวเอง อย่างโรคของหญิงขอเป็นตัวอย่างสำหรับกลุ่มที่ใช้สเตียรอยด์เยอะ เพราะว่าต่อมไร้ท่อทำงานผิดปกติ ทำให้ร่างกายมันผิดปกติไปทุกส่วน โดยเฉพาะการไม่หลับไม่นอน เลยวิเคราะห์ว่าเราอาจใช้ร่างกายหนักเกินไป เหมือนรถยนต์ที่วิ่งตลอดเวลาแล้วไม่ได้พัก หญิงลีได้เล่าต่ออีกว่า ป่วยจริงๆ สองปี แต่ถ้าป่วยหนักๆ หก เดือน ที่พยุงตัวเองเดิน แล้วก็แขนถอดเสื้อไม่ได้ ครอบครัวก็ใกล้ชิด ไม่มีการทอดทิ้งกันเลย เมื่อถามว่าแต่เห็นว่าต้องดูดไขมันที่หน้าด้วย หญิงลีได้เล่าให้ฟังว่า อันนี้หญิงปฏิบัติเองค่ะ คุณหมอไม่ได้แนะนำ หญิงรับตัวเองไม่ได้ที่อยู่ถึงสองปี เพราะหญิงเดินได้ทำกิจกรรมได้ แต่ถ้าใบหน้าของหญิงที่สามารถจะกลับมาเร็วที่สุด ได้ความสุขมันก็เกิดขึ้นแล้ว ไม่อยากเป็นทุกข์ถึงสองปี หญิงตัดสินใจเข้ารักษาผ่าตัดใบหน้า แล้วทุกอย่างมันก็ดีขึ้น ใบหน้าเล็กลง ตัวอ้วนก็ช่างมัน ปัญหาหนักคือผมหญิงร่วง พอมันร่วงผมเกิดใหม่ก็ยาวแค่ สองถึงสาม เซน ทำให้ก็ต้องต่อผม เมื่อถามว่าตอนนี้ร่างกายกลับมาเหมือนเดิม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วหรือยัง หญิงลีได้ตอบว่าตอนนี้ตรวจเลือดแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นคนปกติค่ะและเมื่อถามว่าไปดูดไขมันที่หน้า ทีเนี้ยก็มีคนหาว่าเราติดศัลยกรรมรู้สึกอย่างไรบ้าง หญิงลีได้เผยว่าคำพูดเหล่านั้นมันเป็นทุกข์อยู่ค่ะ แต่ความทุกข์ของหนูมันใหญ่กว่าคำพูดเท่านั้น ฉะนั้นทำยังไงให้มีความสุขขึ้น หญิงก็ต้องรักษาตัวเองโดยที่มองข้ามความทุกข์กับคำพูดของคนต่างๆไป ซึ่งมันก็ทำให้เป็นสิ่งที่ชนะใจ แล้วก็กำลังใจที่อยากจะรักษาตัวก็กลับมา นอกจากนี้หญิงลียังได้เผยเรื่องราวความรักของเธออีกด้วยว่า หญิงเลิกกับแฟน ตอนนี้หญิงไม่ได้เป็นแฟนกัน แต่เราก็เป็นเพื่อนกันค่ะ พอเลิกกันแล้วก็รู้สึกว่าสงสารกัน รักกัน แต่สถานะที่เราตัดสินเลิกแล้ว ไม่สามารถที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ เมื่อถามว่าทำไมถึงเลิกกันนั้น เรามีปัญหากันซ้ำซากค่ะ มันบั่นทอนจิตใจ ทำงานก็ลำบาก คือหญิงก็ต้องเข้มแข็งจากภายใน แต่ภายในอ่อนแอเหมือนเสาหลักในใจอ่อนแอ ไม่มีกำลังมาต่อสู้กับสิ่งแวดล้อม หญิงต้องทำงานหนัก ต้องขึ้นเวที ต้องออกสื่อ ต้องรับผิดชอบ เดินไปทั้งซอยมีคนขอถ่ายรูปแล้ว คือเป็นคนของประชาชนมันก็ต้องยิ้มอยู่ตลอดเวลา แต่เหมือนหญิงมีความทุกข์ก็ต้องยิ้มแบบเหยเก คืออยากยิ้มออกมาจากภายในจริงใจ ก็เลยตัดปัญหา ถ้าเราเป็นแฟนกันแล้วมันไม่ดีก็เลิกกันไป เป็นเพื่อนกันดีกว่าค่ะ เมื่อถามว่าณตอนนี้ทำใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วหรือยัง เป็นสุข ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วหรือยัง หญิงลีได้ตอบว่าทำใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ แต่ว่าก็ยังมีความห่วงใยกัน เราไม่ทะเลาะกัน เพราะสิ่งที่ดีๆงามๆของเรามันมากมาย เพราะฉะนั้นแล้วบางอย่างปัญหาปมด้อยของเราก็ไม่ต้องเล่าให้ใครฟัง แต่ความดีของเรามันมากมาย เราเป็นเพื่อนกันมีแต่สิ่งดีๆให้กันณครั้งหนึ่งเขาได้มาเคียงบ่าเคียงไหล่ ทำให้หญิงมีกำลังใจในการทำงาน เขาก็มีส่วนเหมือนกันค่ะ เมื่อถามต่ออีกว่า แล้วตอนนี้มีคุยด้วยกันทั้งหมดกี่คน หญิงลีได้เล่าว่า รู้สึกว่าการคุยเป็นอะไรที่กลัวหรือเบื่อความรักไปเลยนะคะ แต่ว่าก็มีคุยบ้าง พอที่จะแบบไม่เหงา ไม่โดดเดี่ยว รู้สึกมีค่าว่ามีคนมาจีบ เมื่อถามต่ออีกว่า สเปคของหญิงลีตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ก็เป็นคนอารมณ์ดีค่ะ รูปหล่อ สูงโปร่ง จมูกโด่ง ขาวจั๊ว คือว่าเรียบหรูดูดี อยู่ง่ายกินง่ายสบายๆค่ะ และเมื่อถามต่ออีกว่า ถ้ามีคนที่ใช่สำหรับเรา ก็จะไม่ปิดกั้นหัวใจใช่ไหม หญิงลีได้ตอบว่าไม่ปิดกั้นหรอกค่ะ เพราะหญิงลีอายุมากแล้วนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ